Bye. Uh -huh. ซีกันเมื่อสู่คนเนาะระโอ้ทางในหรือต่างประเทศกันยินดีต้อนรับครับเดยวแลดูมาจะมั่งอีกแล้วเมื่อนี้ก็มือชั้นวันดีเนาะมายกเพื่อนอะไกะยกเพื่อนตั้งเสาให้เปล่าบนเนาะโดยก็ดีใจนำครอบครัวเปล่าบนเนาะลงดวงเนาะโดยมาเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะก่อนที่ล่อถาไม่ใช่ใบใย่ออีกซองอ่ะล่อถากันเล่จะเสกไปจออ่าร่อถามอ่านมอสูตรมอสูตรเนาะโดย ดีใจหน่อยผลกลับมาสบายดีโอเสบายดีเอสบายดีขอคุณป้าบนสบายดีสบายดีน้องดวงยังถามหมอสูตรมานอเนี้ยกำลัง เออโอเคหนี่ขบไปหนี่ขบไปะนีิขบไปหนี่ขอปินี่หั่นแล้วใส่ขม่าขม่ากระใสกูอ้าววานนี่นี่โบมี่นี่นี่นี่อ้านี่อันนี้แต่หาไม่ได้เลยนี่นะเห็ดเห็ดหนึ่งเออมามามาไปแบ่งเอาไป บ่นไปเอามาในอันผ้าใหญ่นะคุณอันนี้ผ้าของเราโตละโตสมาธิสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตโตละโตธัมมาสัมพุทธัสสะยะตุสัทตุสัททีกัมมิการูปะ อาโรนนัาฆาเนีเกียบะทุริเกเตภูมาจันนตุสิวาตาลัาลาเบญเมญะขฆาคันถาภานักาเทชันตาชันเิกินังมุนิวะระวะจนะนังสาธมเมสูนันตูสูนันตูพนโตเยเทวาสังฆาดูลาเทพิดาเจ้าทั้งหลาย อันยายยังทุกหมูไม้ไปพะนอมตามจอมพูและหองหวยนำตามเถื่อนทำแลหอมเหว่เบิงเทิงตั้งแต่ชั้นจะตูมเถิงอากาพเปลมเป็นเขาเจ้าถิ่นเจ้าฐานเจ้าไม่สักรักเมือง <c oughs> เจ้าเมทอร์ลนี้ท่าอยู่จะฐานทีนี้ก็ดีถ้าอยู่ใกล้อยู่ใกล้ก็ดีถ้า <c oughs> ทางเขตใตหห้หอดลีผีทา,างเขตเหนือหอดภาไรผะดัง ทางกำซ้ายหอดกรุงศรีอนุชาทังกำขวาหอดชายแดนเวทเป็นประเทศหักษาขอเอานำเอาสิา่งชักดิ์ในสกุลนลกนี้จงมีลิมิตหัวสะพานแก้วขัวสะพานทิพมิลิมิตให้สิ่งชักชิ์จงมาช่วยเหลือให้แม,ม่ย่าํำบลร้อมลูกหลานเอนอที่นอเฮือนตั้งเฮือน้าโทนุนสาเอกเ้าพันในมือนี้ ขอให้เพิ่นโชคชัยได้มานเอ,อทั้งใต้มีแต่าผู้ช่วยเหลือทั้งเหนือมีช่วยข่างสองฝักข่างชอยแต่ดอกไม้เงินไม้คำแก่ไม่ยาขมนเดอ้อจะดีต่อไปโชคชัยได้มานถ้าเพิ่อนชินทั้งใต้กับช่วยเหลือทั้งเหนือช่วยข่างสองฝักข่างไหลมาเทมาเดอ้อเก้าฟองเงินทองเดอ้อพร้อมลูพร้อมเข้าปู่ปบุ้ม,มดุกที่ทุกทีอย่างเดอ้อ อาุเอาเถอะนี้กำคุณมาชดช่อยผนเนอนี่เด้อเจี๊ยบน้ำหอมบอกน้ำหอมอีกนะมาน้ำหอมอีกนะโมทสาปรนขาวตัวละตัวสมัสมบุทธะนะโมทสาเปะนขาโตัวละตัวสมัสมบูรช นะโมทสาเป็ะเอาตละตัมมาสัมพุฟาดัทโจดัทโฮดัทโฮุกสะอุกสะอุกสาเจ้าแม่ทลรนี่ผู้ปกเรองแหลมือนี่เออขอให้เจ้าแม่ทลรนี่จงได้ยับย่ายออกอย่างสถานที่นี่เพราะสถานที่นี่ในลูกหลานที่ได้ตั้งเจ้าตั้งเครื่องใช้และชิมีสิ่งชกกระปบอยู่ในสถานนี้ที่นี้และขออัญเชิญให้เจ้าแม่ทลนี่ ยับง่ายออกไปอยู่ในขางเพื่อนเดอ้อแล้วให้เจ้าแม่ทอร์นี่ให้มาป๊กปักหักษาย่า้าเพื่อนหลังนี้แล้วก็ลูกหลานหลังนี้แมย่าคำบดนี้ให้เขาอยู่ดีมีแห้งให้เขาสั่งลูกปุ๊กขึ้นเดอ้อให้เขาหลับเขารวยทางนั้นสิ่งในะดก็ได้ดังความม,มาุ่งมั่นปรารถนาเดอ้อเออเลี้ยงไข่ดอมก็ให้ได้เป็นเขาคํำเลี้ยงไข่ดำก็ให้ได้เป็นเขาแก้ว เรียงไงแล้วให้ได้ขา,า,นนาดไห้ไถนาเด้อเนี่ยขาปุ้เพือเพื่อได้เต็มา่าเนี่ยข้าวสารเพื่อได้เต็มเล่าเนี่ยข้าวเจ้าให้ลูกขั้นเพื่อไปหาปลาหากุ้งพ่อเกี้ยนล่อแก่เด้อไปตึงแห่แช่ทอนเกี้ยนล่อแก่บวหวเด้อข้นเพื่อต้องเหลือ,อ,ลอทังใต้ทางใดมดถุกแห่งแม่นว่าเท่าหรือแรงให้เพื่อนมีแรงหับไส้ไหลเข่าดังพญาเจ้า,จาทออดาว เออผู้้ายีมุ่นเอาเจ้าแม่ท่านี้นี่ยึดย่ำหยาชายโชยครับเอสวรเลยกันเออได้ไปยู่ทังเออโอ้ิดกูไ้อเออแคนี้เออคบคักหลักหลักเออ บรรยากาศกำลังรอถามงเนาะเก้าโมงสามสิบเก้านาทีเนาะสบายดีแค่นหนึ่งน้องหน่อย,ยอพีพีสองเนาะสบายดีเด้มาทุกคนสบายดีไม่ต้กับมาเนะาะใาแถวเซเว่นสบายดียาเทว สานะโมดชะปะคาวตวราตโตสมมาสัมปรสันะโมเดชะปะคะวตราตัวสมมาสัมปรสักพระนะคะาตเดชาตาชาติกินังมุนีวะตะวนนังสาทาวเมชุนตู ดูนันตูพนโตเนเทว่าสังฆาดูลาเทพิชาเจ้าทั้งหลายอันยายังถูกมูไม่แพ้พระน้อมตามจมพูและหอมหวยน้ำตามเกิดธรรมและหอมเพียวเบื้องเพิงตั้งแต่ท่านจะตูมถึงอาขาพิล้มเป็นเข้าทางเกตได้จนหอดลิทีทางขินนจนหอดพระไดพระดังทางกำชายจนหอดคุ้งสีอชัดอนาทางกำขวาจนหอดสายเดนเวทเป็นประเทศหักษา ทางเพิงคุณยินทาพม,มาลาดพายลุมนั่นนั่งน้อยเมฆม,มขลาเทวาวนีจงได้มาพกปักหักษาเดินทานแมวออข้าบนนี้และภูคาจะถีได้สูดน้ำหอมโคะขอให้เจ้าแม่ทนนี้จงสดถอยในมือนี้เด้อขอก็เทิม นะโมาาะัสสะพะคะวโตละโตสัมมาสัมพุทธะนาโมเสสะพะคะวโตโตรมะสัมุทานโมชาพาะพะคะวโตลาโตสมาสัมพุทธาทาาีทีทีสุสสดสสุมสืนนำมันดีบ่แม่นำมันอื่นย้อนมัดีหลือล้นว่าเผ่นทางหลายแต่ความเป็นสำาลายผ่นยังโคตรดาใดา พระแก้วเก่นไทยได้มาแต่พอพลือสี <c oughs> องค์ภูมิเล็ดเด็ดคนนไทยสืเจือถือกันมาแต่เข้าก่อนน้ำอันนี้แม่นได้มาแต่บ่อนพระพุทธเจ้าลงมาชุมนุมตัดเกตอยู่ประเทศอินเดียจะอามาพุทธเสียชาย,ยชาวเอกชาววันชาวทนุนและเฮือนชาญและเราเขาหดหดอดกดเข่าและขี้ไพ่ห้อหนุกหัวกึ่งได ทันได้แลงเฉิงคำของคูณมูนมั่งสังขยาบทหอดโผปัสปัสสิดาแลเด่นแก้วก็จะเกิดปัญญาปัญญาเอามาหดเทพบุตรปดาก็ยังเป็นองค์แกนแก้วนอนนำเต่าแก้วเล่ทันที่อให้มีได้ชาแกกายาเอามาหดสั่งมาแลงวัวควายก็จะเกิดเป็นตัวเขาเผือกและงามดิน,น้ำมันี่แม่น้ำของพอพญยิน มาชงโลดโทษแล้วจะหาโทษหายไัยหายวัดหายไอหายหอยประหยัดหน้าค่าน้ำอันนี้แน่น้ำองค์พมุขคลราเพิ่นไดชไว้แล้วเมนนำแต่ดาวแก้วของพยินมาพมเผิ่นตกแต่งไว้เฮาจึงได้เอามาโทษจกเอกและสาขันนแต่นี่ต่อไปม่แต่โชคใจได้มาเด้อประคุ่มจุ่มเย็นเด้อเมียากเอเาเออเอาพนทะเลมาขึ้นถึงโท นาโมตัสสภาตัวะะมานาโมทดสาพเข่าตัสสะกะคะมาฮะนาโมสาพเข่าตัวละสะมาตไปหดมา่อนมนดเอามาอ่งก่อนเชะลด้บนก็ไปมัดพูดก่อนนะมัดพะแพ่ใส่ก่อนก็ได้ใส่ก่อนปลัันมัดอันนี้นต้องได้มัดสองเนี่นี่ถ้ามันลมแมนนะเนอะเตยลงได้ โดยน้าพี่น้องทางานพจาร้์นพิ้นให้เ้ามหมัดแท้ก่อนนอเลยมัดต้นกล้วยต้นอ้อยตัาลังเนาะอึงพนสีมีคำถามไม่ห้าตอบเนาะเวลาหยกเซ้ม้าวตอบน้นพี่น้อเนาะมัดรถมัดใส่กล่องมันมัดใส่เข้านีมัดรถเ่ตันรเนก็ได้ดมัามบ่่ ก้าวิ cage, bitch, okay. Okay. Mm. Uh ้เนก้านาทีเก uh ้าโมงสามสิบเก้านาทีเก้าโมงค่งกูหลุดชูด้เก้าโมงครึ่งวันนี้ก็ทุกตนเก้าโมงยังยังห้านาทีคือบ่โดนเนาะเนอเห็ดเวียคือว่าแป๊บเดียว ยังเติผมยูดี่ต้องต้องใส่กระเทียมอีกด้วยบอนี่งเออเกนล้วดีรวมเงินสงคนรวมกันไปทุกนี่ไปรมทีมหม้อเงินเน่เจ้ากับคับอันกโนกับไปไปไหนไปไหนไปไหนไฮโนยยืนไปแล้วมหม้ปไน่องดอกพูน3แสนก่อนเนาะเป็นคืนการศึกสาเนาะ อันนี้น้องแบบพูดสามเซนเนาะเห็นเหเห็นแล้วก่ะอันนี้ของแม่เจ้าเซนหนึ่งเนอเพราะว่าแม่เพิ่นบ่มาเนาะพี่น้องก็เลยให้เพิ่นขัดเทนเนาะไปเนาะเขาไม่ข่าวเซนหนึ่งครับข่าวสามวงได้ไปข่าเด้อของขาวเกซาเนาะอันนี้หาเซนเนาะพี่น้องเนาะพี่น้อให้เพิ่นหาเซนเลยเขาบอกจะมั่มอันนี้้หนึ่งดู ของน้องโตโน่หาเซนเนาะค่ะนมโตโน่เพิ่นเนาะอดีใจลเลยอดไปอีกเลยนี่อันนี้ของโตโน่อดไปอีกแล้วเนี่ต่อ,อยิ่จับให้ลูกจับเออของโตโน่ละกันชิมามอบให้ลุ่ง นอนดอกพุ่เนาะห0่งเซนกีบโดยโดยขอดายละายอ่าเป็นกวนเล้ยครบก่อนทางน้องพงบ่กไม่นะอฮะก็ชี้ว่าเผิ่ตําลังนอนยังนอนพงจ้าลุงแจ้งน้องพี่น้องเนาะพล่น้องของน้องอนุนหาแซนน้องนเนาะยวสะดวงสิห้าขอเนาะพอดีงยาต้องตนอะเดีลูกเราเดีย่ลูกลุงศูนไปใส่แทนะดวงลึกแทนะดวงลุงูนแค่มีได้งนทอยนในนพี่น้อง

ที่ได้มอบเงินจํานวนหนึ่งให้ทุกๆคนเลยเนาะโดยกขอให้แม่อยู่ดีไม่แห้งเนาะความเจ็บบ่ได้ความไขบ่บ่มีขิดชิงใด้คอยได้สิงนั่นเป็นความมุ่งมา่ป่าธนาเนาะทำมาค้าขายชื่ไง,ไง,ไง่ายขายง่ายเุรุรกิจอันใดคอยจเจริญก้าวหน้าเนานะไปใสมาใสมีแต่คนหักคนแพงแคลขาดปลอดภัยเป็นอุม์พ่ออส้ให้ลูกให้ลานคือเก่าเดอ้อแม่เดอ้อม,มันเนื้อมันเงินใช่ ก็ขายชาเขีซาเนาะค่ะเฮาใส่ไผ่เฮือนเพิ่นเนาะเฮือนน้องพงเนาะค่ะบใส่เนาะแต่ว่าทั้งแม่เพิ่นสิให้ขนมน้องพงเนาะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นยังบ่ได้มาเนาะคิดเนาะขายผึ่งกำลังเนาะพิ่น้องเนาะได้หวะถ้ารู้บริมากาบมอบเงินแล้วเนาะก่แยกย้ายกันทำงานเนาะพี่น้องเนาะมาจะข้าจะเข้าเพราะว่าได้ไร บกเอบ้ารนกรบบ่นมามเอาอันนั้นมามาอยอขก็ใหเพิ่มเบขามาเลยแ่ข่ามาขามาเลยขามาแต่บขามาแม่ว่าแม่นแม่ีแม่เมซีทีมงานแผงไทยเออเด้อนี่หมื่อชันวัโชคก็ปนงามเมื่อชันวันดีวันเศรษฐีอมุตสชคเด้อเมื่อนี่ละ อาจารย์ได้มายอเจ้าเอกเา้าขันเาโทนให้เออแม่ขาบุนนี่แล้วเลยกอาจารย์จะได้ครยอบมุกขอบใจที่ว่าแม่วิได้มาช่วยเหลืออุดหนุนนําพ่อแม่ปลาชนผู้ถุกผู้ยากนี่เลยเออมันนี้อาจารย์เชิได้อวยพ่ให้ชช,ช้โยชิจิตโชคประชิตธิศาสตร์ให้พ้อพรอแก้วชิปประการพรอที่หนึ่งขอให้เหมือนดัง พระเวทชัลลาถ้าเจ้าขื้นเข่าพระนครพรที่ชองขอให้เหมือนดังพระโบทองเชน็ดเชล็ดนั่งแทนแก้วสววายชวายลาดกองเมืงองพรที่ชามขอให้เทพบุตรอยู่ชั้นผ้าเทวดาอยู่ชั้นสี่ท่อนอนี้อยู่ชั้นพื้น น้ำขึ้นช่วยชูน้ำขโค้ชสะพานแก้วจะพานผิดมิเลมิดอาจิ่งจักดิ์สิทธิ์ในจุกขนโลกบันด้นบันดาให้เออแหแม่นะตรงประชบแต่ความชุกความเจริญคิดชิงไดให้ได้ดังความมุมาตนปาสนาเด้อให้ได้ยอดได้ท่านเขาเด้อ